อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดของ Facebook นะอ่ะสำหรับคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะกำลัง live stream อยู่นะครับและมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมกันได้เลยนะครับสวัสดิการก็ง่ายๆเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาเข้ามาแล้วในเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด นะ อ่ะสวัสดิการเข้ามาก็สามารถ search ว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด หรือที่คลิกมานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะบริการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริการเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะนี่เขาจะให้เราลงชื่อใช้ นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกเราสามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านมุมขวามือตัวนี้เลยนะฮะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลที่จริงมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันได้ที่ทำการยืนยันผ่านอีกครั้งนะ อาจจะได้ลืมนะติ๊กไปที่ฉันใช้โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยนะส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้เลยนะ สำหรับการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะประกาศลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ใน Google ตัวนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อใช้มาเลยนะ อ่าประการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะในเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้หลายแพลตฟอร์มกันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะจะมี Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ นะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตัวนี้ผมเลือกใช้แพลตฟอร์ม Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยนะจากนั้นหมวดตัวนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับตัวนี้ผมเลือกที่เนี่ยหมวดหมู่เพิ่มคนดู live stream นะครับ เอส สาม ตรงนี้เลยก็เลือกไปเลย แล้วจะมีนะครับบริการตรงนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลยนะครับก็จะมีหลายบริการเลยนะครับหลายราคาให้เราเลือกก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับตัวนี้ผมจะเลือกไปที่บริการแรกเลยนะครับตัวนี้นะ ก็เลือกไปเลยจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับรายงานการเป็นคำอธิบายหรือไม่สำคัญบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลย ต่อมาจะมีการวางลิงก์นะเพื่อไปลิงก์ของไลฟ์สดมาแล้วก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สดมาเลย จากนั้นก็เอาลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะแล้วใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่ม อ่าคนดูไลฟ์สดเข้าไปได้เลยนะตรงนี้เป็นการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปเลย จากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าในการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตรงนี้ก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วได้ก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้ ก็เข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย อ่ะก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นั่นเอง ก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลย เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินในสตรีมนะจะชูเพย์ แอปชูเพย์ตัวนี้มีหลายช่องทางเราเลือกใช้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทาง TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมด้วยตู้ตู้บันเติมตัวนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้นะ ต่อมาจะเป็นเป้า Wallet แล้วก็คริปโตนะคริปโตจะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์นะครับอยู่ในนั้นก็สามารถใช้กันได้เลยนะสำหรับคนที่ใช้งานนะสกุลเงินของต่างประเทศอยู่นะ อ่ะส่วนขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วสามารถทำตามกันไปได้เลย ส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เติมเงินเข้ามา ก็จะขึ้นมาให้เราได้เห็นว่าเติมเงินไปเมื่อไหร่นะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้ก็ได้เลยหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วสามารถเลือกใช้กันได้เลย นะครับเมนูนี้จะเป็นเมนูบริการนะจะมีบริการที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอ จากตัวนี้ก็ได้เลยนะจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยนะครับจะมีบริการทั้งหมดรวมๆและสามารถเลื่อนดูกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยก็เข้ามา copy ลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็แชร์ นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะส่วนด้านตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตัวนี้เข้าใจกันได้เลยนะจะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนั่นเอง ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามา ดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้ สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดมินขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยนะ หากก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจะเปิดขึ้นมือตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือยังนะฮะ อ่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ทำการเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เลยนะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับแต่เดิมอยู่ที่หนึ่งหรือสองเองนะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เลยนะครับก็เพิ่มมาให้เรามากให้เยอะมากๆเลยนะตอนนี้ถ้าเพิ่มมาเยอะเกินไปนะก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแถมของเว็บไซต์นี่เองครับก็สำหรับท่านผู้ชม ท่านใดนะที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกเข้ามานะครับลิงก์กันได้เลยจะได้มา search หายุ่งยากนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าในสคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ